วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนทุกคนนะครับไปวัดหลงซานพาไปชิมข้าวต้มหมูกรอบ
หมูกรอบเป็นหมูกรอบที่แบบ กรอบเนื้อปลาฉลามเป็นครั้งแรก